สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบกันนะคะ นอกจากเราจะมาทบทวนแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมหยิบสมุดหรือกระดาษมาได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนตัวเลขศูนย์ถึงเก้ากันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวเลขกันก่อนนะคะ มาที่ตัวเลขแรกนะคะ ศูนย์ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละเลขเนี่ยเขียนอย่างไรนะคะ อ่ะเด็กๆคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบสมุดขึ้นมานะคะ หรือว่ากระดาษก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆมาดูที่ตัวเลขแรกนะคะ ตัวเลขแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าไม่มีภาพอะไรเลย ก็คือว่างเปล่านั่นเองนะคะ ว่างเปล่านี่เราจะแทนด้วยตัวเลขศูนย์นะคะ ศูนย์ เด็กๆก็ศูนย์เขียนยังไงคะ วงกลมเลยค่ะ เลขศูนย์ แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเลขศูนย์ไทย ศูนย์ไทยเป็นยังไง ศูนย์ไทยก็คล้ายๆกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เลขศูนย์ไทยนะคะ ก็คือวงกลมๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวเลขต่อไปเลยนะคะ จากเลขศูนย์ต่อมาเด็กๆเห็นไหมคะ มีส้มกี่ผล หนึ่งผล อ่ะเรานับพร้อมกัน หนึ่ง หนึ่ง เลขหนึ่งอาราบิกเขียนอย่างไรคะ เลขหนึ่งอาราบิกนะคะ ให้เด็กๆลากขึ้นแบบนี้ และลากลงแบบนี้ เลขหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เลขหนึ่งไทย เลขหนึ่งไทยเด็กๆ ม้วนหัวแบบนี้ ม้วนนะคะ และแบบนี้ค่ะ เลขหนึ่งไทย ต่อมานะคะ
ต่อมาเดี๋ยวมาดู
เลขศูนย์ไปแล้ว เลขหนึ่งไปแล้ว ต่อมาเลขอะไรคะ เด็กๆมองที่ผลส้มนะคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน หนึ่ง และสอง อ่ะ เลขนี้เลขอะไรคะ เลขสองนะคะ มาดูสองอาราบิกเขียนยังไง แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สองไทย สองไทยม้วนหัว ยักปึ๊บ แบบนี้ค่ะ เลขสองไทย เด็กๆทันไหมคะ อ่ะ มาดูเลขต่อไปนะคะ เลขสองไทยแล้วต่อไป หนึ่ง สอง และ สาม สาม คือเลข สาม นะคะ สามอาราบิกเขียนยังไง นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สามอาราบิกนะคะ ต่อมา สามไทย สามไทยเด็กๆม้วนหัวนะคะ ลากขึ้น หยักลงมาให้ถึงนะคะ เลขสามไทยแบบนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เลขสี่เขียนอย่างไรคะ สี่อาราบิก กึก แบบนี้ค่ะ เลขสี่นะคะ เดี๋ยวมาดูสี่ไทย สี่ไทยแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวเลขต่อมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า เลขห้าเขียนอย่างไรคะ ลากลง โค้งท้องปองๆแบบนี้ และขีดตรงนี้ เลขห้าได้แล้วค่ะ มาดูเลขห้าไทยนะคะ เลขห้าไทยจะคล้ายๆเลขสี่ไทยนะคะ แต่เลขห้าไทยจะมีจุกอยู่ด้านบนหัวนะคะ หรือว่ามีวงกลมๆอยู่ด้านบนหัว อ่ะ มาดูตัวเลขต่อไปนะคะ ห้า ห้า แล้วมาอะไรคะ นับพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก เลขหกนั่นเองค่ะ หก เขียนอย่างไร หก โค้ง ม้วนหัวแบบนี้ค่ะ เลขหก มาดูหกไทยนะคะ หกไทย แบบนี้ค่ะ มาถึงตัวเลขต่อไปกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด เลขเจ็ด เลขเจ็ดเขียนอย่างไรคะ เจ็ดอาราบิก แบบนี้ค่ะ มาดูเจ็ดไทย เจ็ดไทยเด็กๆม้วนหัวเลยค่ะ คล้ายๆแบบเลขสามเลยค่ะ แต่ว่าหยักของเจ็ดไทยเราจะหยักแค่นี้ แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เลข อะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด เลขแปด เลขแปด อาราบิกเขียนยังไง ม้วนหัวค่ะ เลขแปด แปดไทย มาต่อกันที่ตัวเลขต่อไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เลขเก้า เขียนยังไงคะ เลขเก้า ม้วนหัว ลาก แบบนี้ค่ะ เก้าไทยมาดู ม้วนหัวเลยค่ะ ลากให้ถึงสุด ยักอีกหนึ่ง ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ มาที่ตัวเลขต่อไปเลยนะคะ เมื่อตะกี้นี้เลขอะไรคะ เลขเก้านะคะ มาดูตัวเลขต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ สิบ มี หนึ่ง กับ ศูนย์ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ ทันไหมคะ เด็กๆเขียนทันไหมคะ มาดูสิบไทยเหมือนกันเลย ก็มี หนึ่งไทย กับศูนย์ไทย มากันที่เลขต่อไปนะคะ เมื่อตะกี้นี้สิบใช่ไหมคะ ต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มี หนึ่งกับหนึ่ง สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่งนะคะ มา สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง ต่อมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง สิบสอง มี หนึ่งกับ สอง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง อ่า ต่อมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม สิบสาม มีหนึ่งกับ หนึ่งกับอะไรคะ หนึ่งกับ สาม แบบนี้ค่ะ หนึ่งกับสาม สิบสาม แล้วต่อมาเลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ อ่า สิบสาม แล้วต่อมา สิบสี่ นะคะ สิบสี่ มีเลขอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองเดาสิ สิบสี่ ก็ต้องมี หนึ่ง กับ สี่ สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบสี่ สิบสี่ แล้วต่อไปเลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า สิบห้า มีเลข หนึ่ง กับเลข ห้า สิบห้า มีเลขหนึ่งกับเลขห้า มาดู สิบห้า ไทย สิบห้า ไทย ม้วนหัวแบบนี้ค่ะ สิบห้า แล้วต่อไปเลขอะไรเอ่ย นับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก สิบหก มีเลข หนึ่ง กับเลข หก สิบหก มีเลขหนึ่งกับเลขหก เด็กๆทันไหมคะ หนึ่ง กับเลข หก อ่ะ เด็กๆเขียนเลยค่ะ ทันไหมเอ่ย มาที่ตัวเลขต่อมานับต่อกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด สิบเจ็ด มีเลข หนึ่ง กับ เจ็ด เลขหนึ่ง กับเลข เจ็ด สิบเจ็ด แล้วต่อไปเลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด สิบเจ็ด และต่อไปเลข สิบแปด สิบแปด มีเลขอะไรคะเด็กๆ สิบแปด มี หนึ่ง กับ แปด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด หนึ่งกับ แปด เมื่อตะกี้มีเลขสิบแปดใช่ไหมคะ มาดูเลขต่อไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า สิบเก้า เลขอะไรคะ มีเลขอะไรบ้าง มี หนึ่งกับ เก้า สิบเก้า มีหนึ่งกับ เก้านะคะ หนึ่งกับ เก้า มาที่ตัวเลขสุดท้ายนะคะ สิบเก้า แล้วอะไรมาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ ยี่สิบ มีเลขสอง กับเลข ศูนย์ ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ แบบนี้ค่ะ ยี่สิบ นะคะ